ครับกราบสวัสดีครับเนาะวันนี้มาปากับ ป้อมคนหลังคันครับ ติดตามได้ทาง YouTube นะครับเนาะวันนี้ ผมไม่ได้ไปตกเบ็ดครับ จะมาเสาะหอยโข่ง <laughs> เดี๋ยวโปรดติดตามชมนะครับ หอยโข่ง บางคนก็อาจจะรู้จักครับ บางคนก็อาจจะไม่รู้จักเนาะเดี๋ยวเรามาติดตามชมบางพื้นที่อาจจะบ่มีครับเดี๋ยวน้อยละ แต่ทางบ้านผมนี่มีครับ หอยโข่งครับ เดี๋ยวติดตามชมกันครับ ก็เอาเฮียมาหนึ่งลำครับ น่าจะลงได้ประมาณ 2-3 คนเดี๋ยว
เนี่ยมันคันน้อยหน่อยนะอำเภอมันใหญ่
ขอลงซ่อหอยโข่งก่อนนะครับเนาะ นี่ครับ
ครับ
ครับขณะนี้เราลงเฮียกันแล้วครับ
อันนี้แช่น
แต่ว่าพายไปตั้งได้ครับ พัดมนอยู่ตุ่มเนี่ย ครับ ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศก็เป็นหุบเขาครับ
จะเริ่มที่ก่อหน้าครับก่อนี่มันเริ่มเรื่อง เอาเลย
เนี่ย
เมื่อวานต้องลงน้ำเลย
เจ๊ ดำอย่างโม่ มันจะดำๆนั่นไง ก่อยไป
ไม่ห้อยพูดถึง
ไปต่อครับไปเรื่อยๆครับ
หมานตัวหมานละ
ได้มาหนึ่งตัวแล้วครับ
ตัวหมาน
เมื่อกี้ผมตักเอาเนาะ นะครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ครับ ก้นจะแหลมๆนะครับเนาะหอยโข่งเนาะ นี่ครับ หนึ่งตัวแล้วครับ ค่อยๆไปนะ
สองร้อยสอง
มันจะดำขึ้นอยู่ปืน นี่เจ๊ก เจ๊ก
ไม่ฟาว
ครับ กับป้าแหมแกนแล้วครับ อยู่ไหนซูมเหรอ ซูมเหรอ ปืนหน้าหมดครับ เดี๋ยวผมจะตักเอา พอในกล้องโทรศัพท์เอาบักใครหันนะครับ เดี๋ยวผมตักมาให้พอเลยครับ นี่ครับ ครับนี่อีกหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวพายเฮียไปซ่อมันอาจจะไม่ได้นักครับ เดี๋ยวอาจจะมีการลง งมเกิดขึ้นครับ
ไปอยู่ที่ไหนนี่
วันนี้ย่างตกป่าหนึ่งวันครับ มาเสาะหอยครับ อยู่ดีกินหอยครับ อยู่ดอยกินอย่างแป้วเองครับเนาะ กันนี่กันใหญ่ครับกันนี่กันใหญ่ครับ
แจ่มแจ่มใจ
แต่บัดแจ่หอยครับ <laughs> สะดุ้งหมดครับ <laughs> กันนี่กันใหญ่ครับแต่แจ่หอยครับ
เป็นมาตื่น
หน่วยมันตื่นครับหน่วยมันตื่นเน่าครับ
หลอก มะพร้าว โอ้โหแตน แตนครับแตนครับ
หาต่อไปครับหาไปเรื่อยๆครับ ดำคึมมึม นี่ครับได้มาทำตัวแล้วครับ สวิงตักปลาซ่อนนะครับ นะครับ หอยโข่ง ตัวใหญ่อยู่ลึก เนาะ
โอ้โหไม่น่าเลย
งมมันกำมันเตียวไปเอานะกะ เนี่ยปลาทำตัวครับ ตัวเล็กครับ ตัวเล็ก สหาเลาะฟังไปครับ อย่างหัวดำดำคือเลือดขอตักไปก่อนครับเอาอย่างหัวลำเรือนะ
ใครมันก็แบบ
ไข่หอยก็นี่ อยู่ปืน
ก็เหมือนนี่เนาะ ผมใครมันเลย
ปืนน้ำครับนะครับ ตัวนี้มา
หอยมันเด่นจังหวัดลำทุกอย่าง
ตัวนี้มาแปลกครับยองอยู่บนหญ้าครับ
ตายก็แบบ
ตัวนี้ตัวละ
ได้ไป
หยิบตัง
ตึง
<laughs> ดินหนักได้นะ ดินหนักได้ครับเฮียจะ
เห็นนักปะ
คว่ำครับเฮียคว่ำแล้วเป็นเรื่องนะครับถึงโทรศัพท์ถึงป้าครับ นี่ครับตักเอาครับ
ตาก็หา เข้าไปได้
นะครับตักเอาครับ นี่ ก็
เลย
ถ้ามีกระซังตักป่าดินเนยเลยครับ เฮียคว่ำเนี่ยครับ นะครับตักเอาครับ ลูก แค่น้อยๆครับหวานครับ
โอ้นี่แกนล็อก
รสชาติหวานครับแม่น
น้อย
อยู่หน้าฝ่ายนี่ อันนั้นลงแล้วครับ ลงละ ดินหนักได้ครับดินหนักก็จะลง
มีชีพ มีชีพ
นะครับ
นี่หอยเปิดยี่ห้ออะไร
ใครจะหนักเนาะตุ่มหน้าเนาะ
ยี่ห้ออะไร
นะครับ
มันมีความเล่นซาเลย หนวดมาเนี่ย
ครับมีหนวดด้วยครับ
ลง
โอ้ลง น้ำดินแห้งกันได้ครับลูกจะลง
สละชีพทันที
ทำต้องขึ้นหรอ
ดินน้ำแห้งก็จะ ลงเร็วขนาด ปล่อยตัวลงปื้นดินเลยครับ ถ้าบัดตันมันก็คือบัดได้ครับ คนสบายสุดกับคนถ่ายวิดีโอนะครับพายเฮียกับได้พายครับถ่ายวิดีโอไปเรื่อยๆครับ
ตื่นเลย
ตื่นนะ ครับเยอะแล้วครับ เริ่มจะปะโมงแล้ว
ห้าตัวนะ
นะครับ
โอ้
เยอะแล้วครับ
โอ้น่าให้หนึ่งตัวแล้ว เออตีไม่พายตัวน่ะ
ครับเริ่มจะปะ
เออ ข้างไม่พายหนึ่งตัว
สองตัวนี่มัน
นะครับเริ่มจะปะเยอะแล้วครับก็ตักเอาครับ ต้องได้ยื้อไก่ครับ
นี่ตัวไหน
ครับ โมงนี่เยอะครับ
นี่อยู่ฮะ
<laughs> อยู่กันเป็นหมู่ๆครับ
นั่นเหรอ
นี่ตัว
นะครับ ก็
นี่นะ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับกับป้อมคนหลังกันครับสปาคลิปครับทำสปาคลิป
เราตัวหวาน
ลงไปอยู่ต้นน่ะ
ลงเตะหน้าเขื่อนนี่นะเนี่ยนะ
มาเดี๋ยวลงแล้วนี่
นี่ก็
ปืนมาอ่ะ
เลือกกระบอม เลือก
เลิกแกมันลงจะเลิกแล้วนะลงข้างนี่นะ
ลงข้างมันเลิกละ
แล้วก็เร็วลงเลย
นี่ก่อนเนี่ยลงเลยตกหมดหมูนะ
ส่งขึ้นฟังก่อน
ครับไปเลยครับมาป้านิโมงก็ได้นักเลยครับ ครับ
ไม่รู้อ่ะผมพอดีแล้ว
นะครับ ตักมากันได้หลายกันเลยครับนี่ครับ หอยโข่งครับ หลังจากซอกหอยโข่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเขาจะไปขุด กองกอกว่ะครับ FC มันบอกยากมาขุดกองกอก โปรดติดตามครับ
โอ้ยเจริญเลย
นะครับเดี๋ยวก็จะมีการลงเกิดขึ้นครับลงน่าจะง่ายกว่าวะครับ แต่ผมกำกล้องผมขอมันลงด้วยครับ <laughs> ลงไปแล้วก็แนมแบบพอเลิกครับข้างฟังครับ
เด้อ
เราไปทางเก่าเลยว่ะ ปึ๊ดนะ
ลงดีกว่าว่ะ
เย็นดี
บิวลงมาเลย
ลงมาเลย
ลงรอมาเลยนะ อย่าเลิก
<laughs> ลงดีกว่าว่ะครับ
ว่ามันจะลงจะน้ำอ่ะ
มันจะลอยขึ้นก่อนกะเนาะขณะยกขึ้นตั้งหลังฮะ
มันจะลึกนะ
หน่อย จี กินมือง่ายน่ะ
ครับลงครับ
แน่
เกิดการลงเกิดขึ้นก็ได้เยอะแล้วครับเนี่ยครับได้มาเรื่อยๆครับ ต้องลงปืดนะครับขี่เฮียมันสบายลำไปว่ะ นี่กันนะกันใหญ่มันจะกันนะมา
ว่าเปิดช่องเลย
กันใหญ่นะเนาะ
เมาแน่มองว่ารู้ไหม
นี่ครับ หอยโครงครับนี่ครับมันต้องเกิดการลงเกิดขึ้นครับ ปืนปลาบัวลอยวะปืนปลาพักบกกวักบ้านผมห้องพักบกกวัก ปืนพักนี้เขาว่ามีนักครับนะครับ
ร้อยไปไหนญี่ปุ่นเลย
ครับ เนี่ยงมคำเดิมได้ หอยซ้ายนี่อยู่ลึกครับ อากาศดำลงงมก็ อาจจะหันครับ นะครับบรรยากาศของการหาหอยครับ
แสดงการหาหอยนั่น หอยกา
ลืมไปตะกี้ลงน้ำลืมเอาไว้น้ำประจางดุ้งเลย
ละลาย
ยาแก้หนา
นะครับ มันหมอบอยู่ปื้น
ว
เชียร์แก้ไหม
ต้นบัวลอยครับ
เชียร์แก้ไหม เกมนี้ใช่ไหม
บัวลอยเนี่ยก็กินได้นะครับ
โอ้ยไม่ว่ะ
นะครับมาชมหอยที่เขาได้กันครับ ก็เยอะพอสมควรอยู่ครับ หาแค่แป๊บเดียวเองครับ
แป๊บครับ
<laughs> นี่ครับหอยก็ได้ ผักก็ได้ครับ ผักบกพวกครับ นี่ครับเยอะเลยครับเยอะเลยครับนี่หอยโข่งครับ นี่ครับลูกใหญ่ก็ได้อยู่เยอะอยู่ครับ
ตามพระ อะไร
ตายแล้วป่ะพี่ใหญ่
ฮะ